ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2568 วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยได้มุ่งมั่นรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง และในปี 2568 นี้ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเพื่อแสดงเจตนารมณ์ และพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภายใต้กรอบแนวคิด Stop Drugs Start Power สร้างพลังไทย หยุดภัยยาเสพติด และนำไปสู่จุดมุ่งหมายเดียวกัน คือปัญหายาเสพติดในประเทศไทย ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไม่ส่งผลกระทบต่อสังคมไทย ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้า นางสาวปวิชยาสินน้อย ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 เป็นผู้แทนของบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 ขอประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด และขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จะร่วมทำความดี เสียสละ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญา อย่างสุดกำลัง เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน ประพฤติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด ไม่ผลิต ไม่ค้า ไม่เสพ หรือให้การสนับสนุน ขอร่วมเป็นพลังในการต่อต้านยาเสพติด เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว ชุมชน และสังคม ร่วมแก้ปัญหายาเสพติด เพื่อสังคม และประเทศชาติ ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน
สพป.สุราษฎร์ธานีเขต 2 สร้างพลังไทย หยุด
ภัยยาเสพติด เย้